ต่อจากนิสสันเลยครับคุณณภัทรครับ
มันจ้าซะเหลือเกินนะคุณนาย
ก็ต้องเป็นแบรนด์ที่ผมรักอีกหนึ่งแบรนด์นั่นเองนะฮะกับ Lexus นั่นเองครับผมและนี่ครับเขาเปิดตัวรุ่นนี้แล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ ครับผม แอล เอ็กซ์
แอล เอ็กซ์ ห้าร้อย ดี
ครับเรียกได้ว่าราคานี้แทบจะเทียบกับเงินเยนเลยเพราะว่าราคารุ่นพรีเมียมเริ่มต้นที่
โอ้โห
สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นแต่มันไม่ใช่ของคุณไอซ์
ใช่แล้ว ทำไมฮะ
ของคุณไอซ์ต้องเป็นรุ่น F Sport
โอ้โห ต้องขนาดนั้นเลย
เพิ่มอีก ห้าแสนเป็นสิบห้าจุดห้า
เพิ่มอีกห้าแสน อืม
ล้านบาทครับ ดูความมัดกล้ามดูเส้นสายต่างๆเนี่ยคือ Land Cruiser ไม่ต้องรอเอา แอล เอ็กซ์ ห้าร้อย
เออ
ดี ไปก่อนเลยครับ
เนาะสามารถที่จะมาชมคันจริงได้ผมบอกเลยนะ คันจริงคือสีสวยมากนะครับ แล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยคือแบบคือเท่อะ
ใช่สุด
เนาะ เรื่องการขับขี่ Lexus แน่นอนครับหายห่วงเนาะการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับทนทานนะครับแล้วก็การบริการหลังการขาย
ๆหาย อืม อืม
Lexus นี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้ว ถือเป็นรถแบรนด์ที่ถือว่าใครหลายคนอ่ะชอบ และใครที่ใช้
ใช่แล้วครับ
Lexus ก็คือจะรู้สึกว่าไม่อยากเปลี่ยนที่จะไปใช้แบรนด์อื่น และจะรักแน่นอน
เพราะ
ที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรใช้อยู่
สิบ <laughs> เพราะอะไร อ๋อคือจะบอกว่าเป็นเจ้าของแล้ว
ใช่ชอบแล้วรู้สึกว่ายังไงเราก็จะไม่เปลี่ยนใจเอ
อ่า คุณ ถ้าคุณจะต้องให้ครบ
อ
line up ของ Lexus คุณต้องมี Lexus ไฟฟ้าด้วย
นั่นก็คือนี่ฮะ
อาร์ แซดห้าร้อย
อาร์ซี
อี นะครับผมตอนนี้เนี่ยราคาเมื่อก่อน
ถูกต้องฮะ
สี่ ล้านตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคาดีมากๆมาเช็คโปรกันได้เลย
อืม บอกเลยว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง สี่ ล้านนะฮะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของตัว
อ่า
อาร์ ซี คันนี้แล้วนะฮะ
โอ้
จะบอกว่ารูปทรงดีไซน์รถไฟฟ้าล้วนของ Lexus เนี่ยสวยมากๆ
ครับ
บนท้องถนนขับมาคือเด่นแน่นอน ด้วยความที่เส้นสายของเขานี่คุณดูฮะ เห็นไหมฮะ
นะ
คือ Lexus เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความแบบประณีตนะครับ
อืม
มีความแบบพิถีพิถันในแบบฉบับของความเป็นญี่ปุ่น ช่างหรือโรงงานที่เขาผลิต Lexus เนี่ยจะต้องผ่านการอบรมโอ้โห
ครับ
แบบคือเหมือนงานศิลปะ
คุณพูดมาขนาดนี้แล้วนี่ตายแล้วโอ้โห
การซื้อ Lexus คือการซื้องานศิลปะฮะคุณฮะ
ถ้าคุณมีกำลังเนี่ยคุณก็ควรจะเป็นเจ้าของสักครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่ครับครับ
อืม จริง กำลังกำลังไม่ค่อยมี
<laughs> เบี้ยน้อยหอยก็ไม่มี
อ่ะแต่เรามีทางเลือกให้คุณครับ
<laughs> ครับ ครับอยู่ไหนครับ
อ่าร้านกลางๆ
ได้รถไฟฟ้าด้วยเหรอครับ
อยู่แถวนี้
ตรงไหนครับ
ติดกับ Lexus เลยก็ต้องคือ Toyota นั่นเองอ่า
อ่ะพาพาไปเลยครับอันไหนเอ่ย
ถ้า อาร์ ซี ตัว Lexus ราคาสูงไป
อ่า ครับ
ผมแนะนำนี่
บี แซด โฟร์ เอ็กซ์
ไม่ต้องจ่ายถึง สี่ ล้านนะฮะ แต่คุณก็จะได้ตัวนี้เลย บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเอง
เฮ้ยเขาบอกมีขับ
ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฮะ
เฮ้ยไม่มีขับสี่ด้วยนะ
อ่า
<laughs> คือคือโอเค หลายๆอย่างผมผมผมลองดูแล้วมันก็มีความยกยกกันมาบ้าง แหมมันก็คือเดียวกันมันก็ต้องแบบมีความอะไรบ้างเนาะใครที่กังวลเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความทนทานโตโยต้าเขาทดสอบมาจนมั่นใจ
เออนะครับ อืม ถูก
รอมาหลายปีสองปีสามปีกว่าจะเอามาขาย
เออจริง
<laughs> ในงานมีตัวจริงให้ลองขับด้วยนะครับ
ตัวจริงมาแล้ว
นี่
มาสัมผัสกันได้นะฮะโอ้โห
ครับผม
ราคาดีด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความเป็น Lexus ความเป็น Toyota ทนทานแน่นอน
นายผมได้ข่าวว่าคุณมีบ้านหลายหลัง
อืม อันแน่นอนฮะ
มีของต้องใช้เยอะ
คนเยอะของเยอะ
ผมว่า อันนี้เนี่ยมันไม่ไม่ได้เหมาะกับคุณแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณเอากระบะไปเลย
โอ้
กระบะไฟฟ้าชาโวอี
โห เอาให้ลุยๆกันไปเลยเหรอไหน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 
นั่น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 อยู่ทางนู้นเลยผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับคุณมาก ราคาประมาณล้านห้าเนี่ยคุณได้กระบะไฟฟ้า
เออเนาะมิติใหม่มิติใหม่
เออ ตอบโจทย์
เออจริงสวยงามมากนี่คุณดู
จริงๆ ครับ
ผมชอบไฟหน้ามากเลยอ่ะ
อ่า
มันดูแบบเฉียบคมดูสปอร์ตมันดูเท่มากเลยนะฮะโอ้โห
ครับ ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่า
ตัว Travel E นั่นเองเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับมาแล้ว
เป็นกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นกระแสในบ้านเราตอนนี้นะฮะ
อืม
มาดูคันจริงมาทดสอบได้ในงานนี้เช่นกันครับ
จริงมาดูได้เลยนี่แล้วเขาให้ดูกระจกส่องขึ้นไปถึงใต้ท้องรถด้วยมีตัวกันกระแทกมีอะไรคือเขา
คือ
safe มาหมดแล้วระดับโตโยต้า
รถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนห่วงเนี่ยอาจจะห่วงเรื่องของความทนทานเอะอะก็กระแทกคือกระบะเนี่ยมันก็ยกสูงอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจในการใช้งานในทุกสถานการณ์เนี่ย
ถูก ถูก อืม
เขาพิสูจน์ไปเลยว่าแบตเตอรี่แพ็คตรงนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานปลอดภัยและก็หนามากๆด้วย
หายห่วงฮะ
ใช่ครับ
โตโยต้าเขาคิดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นมาชมกันได้เลยคันจริงอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ครับ
และอีกคันหนึ่งครับที่เขานำมาโชว์เหมือนกันบนเวทีนี่แต่งหน้าทาปากใหม่แล้ว
ครับผม ยังไงครับ อ๋อนี่คือยาริสครอสผมว่า
ถูกต้อง
ทำปุ๊บเนี่ยดูแล้วแตกต่างจริงๆเออ
มาแล้วเห็นไหมสวยงามไหมสวยงามมากๆนะฮะโอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้
คือ
แต่งหน้าทาปากมา
คือดูสปอร์ตขึ้นดูเท่ขึ้นอืม
ใช่ใช่และที่สำคัญคือสีนี้แหละ
สีใหม่
แตกต่างจริงๆนะครับผมก็มาดูคันจริงในงานได้แล้วกันนะครับวันนี้
เอ อ